เจ้านายฝ่ายเหนือ เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์ที่ 13 มหาอมาตย์โท นายพลตรี เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์ที่ 13 แห่งราชวงศ์ทิพย์จักร เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต มีนามเดิมว่าเจ้าบุญทวงศ์ ณ ลำปาง ประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2400 เป็นเจ้าราชโอรสในเจ้านรนันทไชยชวลิต เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์ที่ 12 กับแม่เจ้าฟองแก้ว ต่อมาได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าอุปราชในปี พ.ศ. 2438 เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต มีเชษฐา ภคินี อนุชา และขนิษฐา ร่วมพระบิดา 23 พระองค์ เมื่อวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2440 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นเจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์ที่ 13 เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต มีราชโอรสและราชธิดารวม 13 องค์ อยู่ในราชสกุล ณ ลำปาง มีพระนามตามลำดับดังนี้ ในแม่เจ้าเมืองชื่น ราชธิดาในเจ้าวรญาณรังสี เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์ที่ 6 มีราชธิดา 5 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงสำเภาแก้ว ณ ลำปาง เจ้าหญิงศรีนวล ณ ลำปาง เจ้าหญิงฝนหาแก้ว ณ ลำปาง เจ้าหญิงดาวบิน ณ ลำปาง และเจ้าหญิงอ้ม ณ ลำปาง ในหม่อมวาดมีราชธิดา 2 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงบุษบา ณ ลำปาง เจ้าหญิงบุษบาล ณ ลำปาง ในหม่อมจิ๋นมีราชธิดา 1 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงจ๋อม ณ ลำปาง ในหม่อมน้อยมีราชธิดา 1 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงอัมพร ณ ลำปาง ในหม่อมใหญ่มีราชธิดา 1 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงบุหงา ณ ลำปาง ในหม่อมเล็กมีราชธิดา 1 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงบุษบง ณ ลำปาง ในหม่อมเจียกน้อยมีราชโอรส 1 องค์ได้แก่ เจ้าบุญทรง ณ ลำปาง ในหม่อมเมฆมีราชโอรส 1 องค์ได้แก่ เจ้าบุญสารเสวต ณ ลำปาง ในหม่อมช้อยมีราชธิดา 1 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงเนียม ณ ลำปาง ในหม่อมโถมีราชธิดา 1 องค์ได้แก่ เจ้าหญิงจันหอม ณ ลำปาง ตลอดรัชสมัย เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต ดำรงความมั่นคงสุจริตและความจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรี พระองค์ได้ทรงพัฒนานครลำปางและเมืองบริวารในด้านต่างๆ ให้ทันกับการพัฒนาในส่วนกลาง ได้ทรงประทานที่ดินและทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อจัดสร้างถาวรวัตถุในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและการก่อสร้างสถานศึกษา ตลอดจนสถานที่ราชการต่างๆ เพื่อความผาสุกแก่ประชาชนลำปางอย่างแท้จริง เจ้าบุญวาทย์วงษ์มานิต ถึงแก่พิลาไลยด้วยโรควัณโรค เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2465 สิริชันษา 65 ปี รวมระยะเวลาที่ทรงครองนคร 25 ปี และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2470 ณ เมรุชั่วคราวสนามเสือป่า ปัจจุบันคือ โรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโกศโถประกอบศพ มีฐานตั้งหนึ่งชั้น พร้อมด้วยเครื่องอิสริยยศ ฉัตรเบญจาตั้งสี่คัน เหตุที่มีการพระราชทานเพลิงศพหลังจากถึงแก่พิลาไลยไปแล้วกว่า 5 ปี เนื่องจากในขณะนั้นไม่มีทายาทองค์ใดมีทรัพย์มากเพียงพอที่จะจัดการถวายเพลิงพระศพ จนความทราบถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชหัตถเลขาไปยังเจ้าดารารัศมี พระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะเจ้านายฝ่ายเหนือ ขอให้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการจัดการพระศพและถวายเพลิงพระศพอย่างสมเกียรติ พร้อมกับขอให้เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ลำพูน และน่าน ร่วมเป็นกรรมการด้วย